เริ่มต้นด้วยการถักโซ่ทั้งหมด 17 โซ่นะคะ อันนี้ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการนะคะ สามารถดัดแปลงแพทได้ เมื่อครบ 17 แล้วให้เว้นไว้ 1 โซ่นะคะ แล้วถัก X ในโซ่ที่ 2 ค่ะหลักถัดไปให้พันหัวเข็ม 1 ครั้งนะคะ แล้วก็รวบทั้งหมดเลย หลักถัดไปพันหัวเข็ม 1 ครั้ง แล้วปล่อยทีละ 2 ค่ะ ทำทั้งหมด 3 หลักนะคะ ตรงนี้ ในหลักถัดไปอีก 6 หลักนะคะ จะพันหัวเข็ม 2 รอบ แล้วปลดทีละ 2 ค่ะ ทำทั้งหมด 6 หลักนะคะ 3 หลักถัดไปนะคะ พันหัวเข็ม 1 ครั้ง ปลดทีละ 2 ค่ะ เมื่อครบ 3 หลักแล้วนะคะ ก็ให้พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แล้วก็รวบทั้งหมดค่ะ แล้วก็ในหลักสุดท้ายให้ถัก X ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ คือไม่ต้องพันหัวเข็ม แล้วก็คือจะเริ่มด้านถัดไปแล้วค่ะ ทำเหมือนกันเลย พันหัวเข็ม1ครั้ง หลักมันสังเกตว่าหลักมันจะตรงกันนะคะ อันนี้ก็ปลดทั้งหมดเลย แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง ทั้งหมด3หลักค่ะ ย้อนรอยกับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เมื่อครบ3หลักแล้วก็ พันหัวเข็ม2ครั้ง ทั้งหมด6หลักย้อนรอยกันเลยค่ะ เมื่อครบ6หลักแล้วนะคะ ก็ย้อนรอยอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิม ก็พันหัวเข็ม1ครั้ง ทั้งหมด3หลัก แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง รวบทั้งหมดอีก1หลัก จบด้วยการถัก X ในห่วงสุดท้ายนะคะ ในหลักสุดท้าย เรารวบเลยค่ะ ดูตำแหน่ง โซ่ที่รวบดีๆนะคะ มันจะเป็นหลักแรก เนี่ยค่ะ จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็ดึงไหมรวบเลยค่ะ ต่อไปเราจะเป็นการด้น เราจะทำการด้นขอบนะคะ ด้นด้วยการถัก X รอบไปค่ะ แต่ว่าจะถักถอยหลัง ดูมือ J นะคะ คือรวบไปในโซ่เลยค่ะ มันจะลำบากนิดนึงในห่วงแรกๆ มือตกขอบไปนิดขออภัยค่ะ <laughs> ก็ด้นทุกโซ่เลย ตอนอัดจีก็ คือก็พูดเสียงปกติแต่ก็ไม่ได้ดังมากแต่ว่า คือวันนี้ลูกสาวไม่อยู่ ก็จะพยายามพูดดังๆ แต่มันก็ได้ประมาณนี้นะ <laughs> คือจีไม่ได้ทำคลิปนานแล้วคลิปก่อนๆนี่ก็จะมีคอมเมนต์ใต้วิดีโอ ว่าเสียงเบาไป คืออย่างที่บอกในหลายๆวิดีโอแล้วค่ะ จีจะอัดคลิปช่วงเวลาที่ลูกหลับเพราะฉะนั้นจีเสียงดังมากไม่ได้ ไม่อยากให้ลูกตื่นนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบถูกใจวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไปยังโลกโซเชียลด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆของ Channel ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ